Swiss นะ University นะมีการออกมาเปิดคอร์สนะ sixteen day Bitcoin course นะฮะมีการเปิดคอร์สการเรียน Bitcoin นะ Bitcoin Economy สิบหก วันนี่กับมหาลัย Zurich University นะออกมาเปิดคอร์สแบบนี้เดี๋ยวนี้มหาลัยก็มีการขายคอร์ส Bitcoin กันแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มสอนกันตั้งแต่เดือน เดือน สาม ปีหน้าเลยนะ ก็เป็นนิมิตหมายใหม่แล้วกันนะเรื่องของการเปิดคอร์สแล้วก็จุดประสงค์ต้องการให้คนเนี่ยเข้าใจ Bitcoin Economy มากขึ้นนะก็มีเชิญอาจารย์หลายๆที่ไปสอนนะคนที่ไม่รู้เรื่องเลยจากหลายๆหลากหลายอาชีพเนี่ยก็ไปเรียนรู้ Bitcoin ได้นะภายใน สิบหก วันนะก็จะรู้ Fundamental รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin เพื่อนๆมองไงครับกับการเปิดคอร์สแบบนี้นะครับการวิพากษ์วิจารณ์ของ bitcoin ดอท คอม เนี่ยก็มีการออกมาบอกมันก็เป็นทางที่ดีอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจ Bitcoin มากขึ้นนะแต่ก็เป็นห่วงเรื่องของค่าเทอมที่มันแพงค่าเทอมที่มันแพงและสุดท้ายนะมันก็จะ limit คนที่ที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยให้มันอยู่ในวงจำกัดหรือเปล่านะมันก็ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนได้นะเพราะว่าโอ้โหค่าคอร์สคุณมันแพงอ่ะมันก็จะไม่ได้มีใครไปเรียนหรอกคนที่เรียนก็คือคนที่อาจจะมีตังค์อยู่แล้วนะเผลอๆก็อาจจะรู้เรื่อง Bitcoin อยู่แล้วพอสมควรด้วยนะก็ต้องไปไปนั่งเรียนแทนนะซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะในมุมของ bitcoin ดอท คอม เขาพูดไว้แบบนี้นะฮะ